สวัสดีค่ะ พี่นุ่นค่ะ
อุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำละครสั้น FC กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆ ตามคอมเมนต์นี้เลยนะคะ ถ้าใครอยากให้พี่นุ่นทำละครสั้นเรื่องอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
ที่รักคะเราแต่งตัวเสร็จแล้วเราก็ไปทำงานกันเถอะค่ะที่รัก
ได้เลยครับ วันนี้เนี่ยคุณมีสอนใช่ไหม
ใช่ค่ะที่รัก พอดีสอนเยอะไปนิดนึงพอดีนักเรียนดื้อๆนะคะที่รัก
เป็นคุณครูก็เป็นแบบนี้แหละ นักเรียนก็ดื้อเป็นธรรมดาแล้วนะ ถ้าคุณเหนื่อยเนี่ยทำไมคุณไม่ออกจากงานเลยล่ะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนเลี้ยงดูคุณเองไง
ไม่ได้หรอกค่ะแต่คุณเลี้ยงฉันฝ่ายเดียว ฉันก็จะไม่ขยัน ฉันอยากขยันเป็นแม่ศรีเรือนบ้างนะคะ
แม่ศรีเรือนก็อยู่บ้านทำกับข้าวก็ได้นี่ ไม่จำเป็นต้องไปทำงานหนักๆเลย
ทำกับข้าวได้ไงล่ะคะคุณ100 กว่าคนเลยนะคะ
เอา ก็ที่บ้านเราก็มีคนรับใช้แบบเนี้ย คุณก็สบายอยู่บ้านก็ได้นี่นา
ถ้าเกิดฉันอะอยู่เฉยๆแล้วให้คุณเลี้ยงฉันดูเห็นแก่ตัวเกินไปฉันไปหางานทำช่วยคุณยังดีกว่าอีกค่ะ
คุณกลัวเพื่อนจะว่าให้คุณได้ผัวรวยใช่ปะล่ะ
ก็ใช่นะคะ เพราะว่าเพื่อนฉันอะไม่รู้เป็นไรช่วงเนี้ยพอเห็นหน้าคุณทีไรแซวแซวฉันทุกรอบเลยล่ะค่ะ เรื่องว่าเธอจะแย่งบัลลังก์ผัวเธอหรือเปล่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ฉันไม่ชอบเลย
ต้องไปสนใจคนอื่นเขาจะพูดอะไรหรอกนะ เรารู้กันสองคนก็พอแล้ว
ขอบคุณค่ะที่รัก
งานกันเถอะเดี๋ยวผมไปส่งคุณที่ทำงานนะ
ช่วงเนี้ยขอชมพูดีๆนะคะ ช่วงนี้นักเรียนนะคะ ดื้อดื้อ
ถึงที่ทำงานแล้วไปกันเถอะครับที่รัก
ค่ะที่รักเอ้ยเมื่อไหร่จะถึงห้องน่ะนะ ห้องก็ใกล้ไกลวิ่งไป เดี๋ยวก็ล้มรองเท้าสูงๆก็พังๆสวัสดีจ้าเพื่อนๆ
สวัสดีเธอมาทำงานแล้วเหรอจ๊ะ
จ้า
มาทำงานก็สายนะเนี่ย
เอาแล้วจะทำไมล่ะจ๊ะ ก็แค่ว่าแฟนฉันมาส่งช้าไม่เป็นไรหรอกเนาะ
เธอคงคิดว่าแฟนเธออะรู้จักกับผู้อำนวยการของโรงเรียนแล้วจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ
เปล่าแค่ว่าวันเนี้ย บ้านมันใหญ่พอดีบันไดที่บ้านมันยาวน่ะ ฉันก็เลยเดินมาช้านิดนึง
ยังมีหน้ามาอวดอีกนะว่าบ้านตัวเองรวยอ่ะบ้านตัวเองก็ไม่ใช่บ้านแฟนเธอไม่ใช่แล้วไง
จะพูดเหมือนจะเอาสมบัติไปบดเลยนี่ ที่เวลาฉันไปสอนแล้วบ๊ายบาย
ฉันรู้น่ะที่เธอแต่งงานกับเขาอ่ะก็เพราะอยากได้สมบัติของเขานั่นแหละนะ
นี่ หรือเชื่อฟังคำที่แฟนเคยบอกว่า ให้เลิกทำงานนี้ไปซะมันไม่ดีมันอาจจะไม่ดี แต่ว่าเราถ้าเกิดเราให้แฟนทำอย่างเดียวพูดอย่างเดียวเราก็เป็นคนเห็นแก่ตัวสิ ทีนี้ทำไงดีล่ะนะก็คงต้องอดทนทำงานต่อไปแหละ สวัสดีค่ะคุณนักเรียนทุกคนฉันเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะคะ สวัสดีค่ะ teacher นี่ฉันสอนต่อเองค่ะ teacher มา เดี๋ยวเราจะมาสอนภาษาอังกฤษนะคะ มา เริ่มเลยนะอ่ะจดตามกระดานนี้เลยนะ ตามกระดานเลยนะจ๊ะนักเรียน ที่วางมาแล้วค่ะ
เอาละวันนี้ผมจะพาไปดินเนอร์ ผมจองร้านอาหารสุดหรูเอาไว้แล้วนะ
ค่ะที่รัก
ไปกันเถอะจ้า
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปกินร้านอาหารสุดหรูที่ผมจองเอาไว้แล้วนะ ร้านนี้จองยากมากๆเลยล่ะ อาหารก็แพงสุดๆเลยนะ อร่อยด้วย
จริงเหรอคะที่รักดีจังเลยอ่ะแต่ฉันนั้นไม่ค่อยชอบหน้าเพื่อนฉันเท่าไหร่นะคะ ไม่รู้เป็นไรชอบพูดแซะตลอดเลย แล้ววันนี้เขาก็มาพูดแซะฉันอีกแล้วค่ะที่รักเขาบอกว่าอวดรวยนะคะฉันก็ไม่ได้อวดรวยอะมันก็เรื่องจริงไหมอะที่ว่าบันไดเรายาวฉันก็เลยมาสายอะ
<laughs> งั้นเหรอ
อืมค่ะที่รักงั้นไปหาอาหารเลยค่ะช่างนี้นั่นเถอะแต่ว่าวันนี้ฉันอยากซื้อสมุด เอาไปอ่านที่บ้านนะคะที่รัก นี่เหรอคะที่รักร้านที่ดีที่สุดอะ
ร้านนี้แหละจองคิวยากมาก
เสียเลยนะคะประตูที่รัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า เชิญด้านบนได้เลยนะคะโต๊ะที่จองเอาไว้เตรียมไว้ให้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะงั้นเราก็ไปเถอะค่ะที่รัก ที่นี่เนี่ยอากาศดีดีนะคะที่รัก
วิวที่นี่ดีมากเลยนะที่รัก ผมจองร้านเนี้ยยากมากๆเลยล่ะ
ที่รักจำได้ไหมตอนที่ที่รักอ่ะขอดิฉันแต่งงานอ่ะแล้วขอก็ตรงสะพานตรงนู้นอ่ะที่รักจำได้ไหมอ่ะ
จำได้สิ ผมเนี่ยคิดไม่ผิดเลยที่แต่งงานกับคุณ คุณดีมากๆเลยนะ คุณไม่เคยสนใจเลยว่าผมจะรวยหรือไม่รวย
อืม
ถึงผมจะอายุมากแล้ว คุณก็ยังรักผมเหมือนเดิมนะที่รัก
ค่ะที่รักฉันก็รักคุณเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าคุณนะคะต่อให้อายุเท่าไหร่คุณก็ยังหน้าวัยรุ่น26 27อยู่เลยนะคะที่รัก
<laughs> อย่ามาพูดหยอกผมเลยนะผมรู้แล้วล่ะ อายุผมก็40กว่าแล้ว
โอ้ยที่รักไม่ต้องบ่นหรอกค่ะที่รักก็พูดไปหน้าตาดีอย่างเงี้ยใครจะไปกล้าทิ้งลงแถมสายเปย์ด้วย
<laughs> วันนี้คุณอยากได้กระเป๋าใบใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวผมซื้อให้ไหม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันใช้เงินซื้อเองก็ได้มันจะเปลืองเงินคุณนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะแต่งงานกันแล้วเงินของผมก็คือเงินของคุณนั่นแหละ
จริงเหรอคะที่รัก
ครับ
รักที่รักที่สุดเลยค่ะ
วันนี้เดี๋ยวผมจะไปส่งคุณที่ห้องทำงานเลยนะ
ค่ะที่รักวันนี้ชุดฉันสวยไหมคะ
สวยมากเลยครับ
ชุดคุณก็หล่อมากเลยค่ะ ไปแล้วครับโรงเรียนกันได้ข่าวว่าคุณเป็นเพื่อนกับผู้อำนวยการเหรอคะเห็นเพื่อนฉันมันเซลนะคะ
ใช่ครับผมรู้จักกับผู้อำนวยการโรงเรียนนี้
อ๋อเพื่อนๆนี่แฟนฉันเองค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่แฟนฉันเองนะ อุ้ยที่รักจะขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะอยู่กับเพื่อนฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยฟังยีนี่หรอกยีเนี่ยชอบพูด ว่าฉันตลอดเลยเนี่ยไม่ค่อยฟังไม่ต้องฟังมันมากหรอกนะจะขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะที่รักโอ้ย มีคน เฮ้ยเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
เอิ่มขอโทษนะครับโต๊ะทำงานแฟนผมอยู่ที่ไหนแล้วครับ
อ๋อพอดีว่าโต๊ะทำงานเธออยู่ข้างๆฉันนี่แหละค่ะ
อ๋องั้นเหรอครับผมว่าจะ มาดูโน้ตบุ๊กของเธออะเห็นโน้ตบุ๊กของเธอเก่ามากแล้วนะเนี่ย ผมคิดว่าจะซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ให้เธออะครับ
อ๋องั้นเหรอคะ คุณจะซื้อให้เธอทำไมอ่ะ
ก็เธอเป็นแฟนของผมนี่ครับเออไม่ใช่สิ เธอเป็นภรรยาของผมอะครับเราแต่งงานกันแล้ว คุณมีอะไรหรือเปล่าครับเห็นมองผมตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
อืม ฉันก็มองคุณปกตินี่คะเห็นว่าคุณก็หล่อดี ฉันได้ยินข่าวมาว่าคุณเองก็รวยมากๆเลยใช่ไหมคะ
เออ ถ้าจะถามว่าผมรวยไหมเนี่ย ผมก็คงจะตอบตรงๆนะคะว่าผมก็รวยมาก
งั้น คุณ อยากมีภรรยาเพิ่มไหมล่ะคะ
ถ้าอยากมีเนี่ย ฉัน แนะนำตัวเองได้เลยนะคะ
เออไม่อะครับผมไม่สนใจผู้หญิงคนอื่นหรอกผมมีภรรยาแล้ว
เอ๊ะ มีแล้วก็มีอีกได้นี่คะ ให้ฉันเป็นกิ๊กคุณก็ได้ รับเลี้ยงฉันเพิ่มอีกคนสิคะ เพราะฉันเองเนี่ย ก็รู้สึกว่าฉันชอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ เฮ้ย ฉันก็ชอบคุณมาสักพักแล้วล่ะค่ะ ฉันเห็นคุณมาส่งแฟนที่ทำงานบ่อยๆ ฉันก็รู้สึกอิจฉาเธอ ว่าเธอโชคดีที่ได้คุณมาเป็นสามีอะค่ะ ทั้งหล่อทั้งรวยแบบเนี้ย เสียดายแย่เลย ถ้ามีแฟนแค่คนเดียวอะค่ะ <laughs> พูดมาตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย ผมไม่เข้าใจเลยสักอย่างนะครับ เอ๊ะ ทำเป็นไม่เข้าใจไปได้ ก็ฉันชอบคุณไงล่ะคะ
อ่อยผู้ชายแล้วผู้ชายไม่เอานี่น่าสมเพชจริงๆเลยนะเพื่อนฉันเนี่ย ถ้าเกิดผู้ชายไม่เอาก็ไม่ต้องเอาเขาสิคะคุณผู้หญิง ถ้าเกิดเขาไม่เอาอะค่ะ
นี่เธอได้ยินหมดทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย
ก็ดีจริงๆนะคะที่มีแฟนดีไม่เหมือนเพื่อนนะคะที่เลว จนต้องแย่งแฟนชาวบ้าน
ฉันไม่ได้คิดจะแย่งแฟนเธอนะ ก็แฟนเธออะ มาขอเบอร์ฉันเองอะ
อ๋อเหรอ หน้าอย่างเธอเนี่ยเขาจะไปขอเบอร์เองได้ไง
ชิ
ไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่ออย่า
แฟน
ไม่เป็นจริง
ก็แฟนเธออะชอบฉัน
อ๋อเหรอคะแล้วทำไมต้องมัน ถ้าเกิดเขาชอบเธออะ เขาอะ คงก็ไม่อยู่ที่หรอกถ้าเกิดเวลา เขาคง เลือกหมางี้ก็เลือกเธอแหละมั้งถ้าเกิดเขาชอบเธอจริงๆอะ
เถอะครับที่รัก
ไปกันค่ะที่รัก
วันนี้ผมจะซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้คุณด้วย ถือว่าเป็นของขวัญ
จริงเหรอคะที่รักเราปล่อยให้หมาตัวนี้มันอยู่ที่นี่ไปก่อนเถอะค่ะเรากลับกันเถอะค่ะแล้วก็ฉันขอลาออกนะคะที่รัก เดี๋ยวฉันไปทำงานที่อื่นแทนนะคะที่รักเราไปกันเถอะค่ะ
เดี๋ยววันนี้จะซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้นะ
ค่ะที่รักปล่อยให้หมามันนั่งงูอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ถือว่าเป็นของขวัญลาออกจากที่ห่วยๆแห่งนี้
ค่ะที่รักดีจังเลยนะคะที่รักที่ฉันลาออกจากที่แย่ๆที่นั่นนะคะ เดี๋ยวฉันก็โกรธคุณเหมือนกันนะ
โกรธผมเรื่องอะไรล่ะเนี่ย
ก็ไม่สามารถจีบคุณภรรยายืนอยู่หน้าห้องใครจะไม่โกรธอะคะ
ผมไม่สนใจเธอหรอกนะ
จริงเหรอ
ผู้หญิงแบบนั้นน่ะผมไม่ชอบหรอก
แน่ใจนะ
รู้ไหมว่าเธอถามผมว่าอะไร คุณรวยไหม
จริงเหรอเนี่ยอีนี่หวังแต่เงินนี่นะ
เฮ้ย เห็นว่าผมรวยก็เลยสนใจผม คุณไม่ต้องสนใจหรอก ผู้หญิงพวกนั้นน่ะ
ค่ะ ฉันรักคุณค่ะที่รัก
ผมก็รักคุณครับ ผมดีใจมากเลยนะ ที่คุณรักผมที่จิตใจ ไม่ใช่เงินทองของผมอะโอ้โหสวนสนุกที่นี่มองเห็นวิวบ้านของเราเลย
ที่รักค่ะฉันว่าจะเปลี่ยนงานค่ะจะทำงานอะไรดีนะ
ก็อยู่ที่บ้าน เลี้ยงลูกไง
จริงด้วยจะได้เป็นคุณแม่แล้วนะ
ผมอยากมีเบบีแล้ว
แต่ว่าฉันมันไม่อ้วนเลยนะ
เอ๊ะตอนนี้ผมก็อายุมากแล้ว ถ้าไม่มีเบบีตอนนี้เนี่ย ผมคงเสียใจ
ก็ได้ก็ได้
<laughs> ครับ น่ารักที่สุดเลยเนี่ย